วิจารณ์ วงศ์สมบูรณ์ JOB มนตรีดีเซล HYB Data Tech Team Thailand
เฮ้ย โอ้ดี
โอ้ยเฮ้ย
ดี ดี
เจ๋งนะเนี่ย
ดีเลยเยี่ยมแจ๋ว
มี
สวัสดีครับ ผมแจ็คมนตรีดีเซลนะครับผมจากอู่จ็อบมนตรีดีเซลครับผม ก็โดยส่วนตัวประสบการณ์นะครับผมเริ่มเล่นรถมาก็จะ 20 ปีละ ก็ช่วงแรกๆก็คือเป็นคนเล่นรถก่อนยังไม่ได้เป็นอู่ก็ยังน้องก็ยังไม่ทำอู่อะไรเงี้ยครับ ก็เคยมีปัญหาก็คือว่าบางทีน้ำมันเครื่องอะครับ ประสบการณ์โดยตรงก็คือว่า เราได้รางวัลมาแล้วกัน แล้วเราก็มาใช้อะ แล้วบางทีมันก็มีปัญหาเครื่องยนต์ตามขึ้นมาครับผมก็เลยเน้นเรื่องน้ำมันเครื่องเป็นพิเศษนะครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามจริงนะเราจะไปบอกว่าคุณภาพหรือได้คุณภาพก็ไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมศึกษาถึงขั้นว่า ในเมืองไทยจริงมันไม่ได้มีแลบทดสอบน้ำมันอย่างเป็นทางการเหมือนเมืองนอกครับผมอย่างเมืองนอกเนี่ยเขามีแลบทดสอบน้ำมันความหนืดความอะไรทุกอย่างเนี่ยประเทศไทยไม่ได้มีขนาดนั้น เราก็คือว่าถ้าถามตรงว่าเรารู้ไหมว่าได้คุณภาพไหมเราก็ไม่ได้พิสูจน์ได้ แต่เราเอาความรู้สึกที่เราประสบการณ์ที่เราเจอมา ก็คือผมว่าน้ำมันเครื่องมีส่วนสำคัญครับ ด้วยกำลังเครื่องและสารพัดเครื่องยนต์นะครับบางอย่างกรณีที่ว่าเรานี่เครื่องยนต์ที่นิยมมันจริงก็คือเป็นเครื่อง isuzu แล้วกัน ในช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการทำแรงม้าได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็คือว่าเราก็ไม่ได้มองน้ำมันเครื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับผม ทีนี้มาจังหวะที่ว่าเราก็มีทำรถรุ่นใหญ่ๆอย่างรุ่นเฟรมรุ่นอะไรขึ้นมาเงี้ยครับผม ทีนี้เราก็มองถึงประสิทธิภาพเครื่องยนต์และ คือเราสามารถเรียกแรงม้าณปัจจุบันนะครับเครื่อง CJJ จากแรงม้าที่ 187 แรงม้าครับจากออกจากศูนย์นะครับ ตอนนี้มาประมาณเป็นพันแล้วขึ้นแล้วครับผมเราก็เลยต้อง fix เรื่องศักยภาพทุกอย่างครับในเครื่องยนต์ทั้งในส่วนของอะไรตกแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาถึงน้ำมันเครื่อง ก็เลยมีการทดลองเรื่องระบบน้ำมันเครื่องมาเมื่อประมาณสัก4 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วครับที่มีเฟรมครั้งแรกสำหรับอู่จ็อบเนี่ยผมพูดเลยว่าน้ำมันเครื่องค่อนข้างที่จะสำคัญมาก และเราก็เน้นเรื่องน้ำมันเครื่องมากครับผม LIQUI MOLY เนี่ยเริ่มทางอู่จ็อบมนตรีเซลครับเริ่มรู้จักมาประมาณสัก 5 ปีครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ศึกษาในส่วนของข้อมูลนะครับเพราะจริงๆแล้วตลาดน้ำมันเครื่องประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบเป็นน้ำมันเครื่องที่ผลิตในไทย คือไม่ใช่เป็นของนอกโดยตรงครับแต่ผมเองเนี่ยก็มีการก่อนที่จะใช้ครับก็มีการศึกษาข้อมูลนะครับรู้สึกว่าบริษัทเนี่ยจริงๆบริษัทแม่เนี่ยอยู่ที่เยอรมัน ก็เลยมีการนำมาลองใช้กับอู่จ็อบมนตรีครับซึ่งเวลาเริ่มใช้ขึ้นมาเนี่ยประสิทธิภาพก็คือว่าหนึ่งก็คือดีขึ้นด้านเครื่องยนต์ก็คือว่าเวลาเรามีการเสียหายหรือมีการรื้อเช็คเครื่องยนต์เข้ามาเนี่ยครับ เวลาเรารื้อเข้ามาเนี่ยชาร์ปหรือว่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโอเคมาก และอีกอย่างที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมเน้นก็คือว่าตัวน้ำมันเครื่องความหนืดความลื่นของมันนะครับก็คือเทอร์โบเราจะใช้เทอร์โบค่อนข้างแพง หลังจากตั้งแต่ใช้ LIQUI MOLY มาเนี่ยทางอู่ผมเนี่ยเทอร์โบแทบจะไม่มีการพังหรือระเบิดเลยครับในรุ่นที่เป็น weight ใหญ่ๆครับผม ทางที่ทางอู่ JOB มนตรีนะครับผมก็ใช้ LIQUI MOLY นะก็คือรถแข่งครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ครับรุ่นเล็กก็คือปาก C6 F5 อย่างเงี้ยครับก็ใช้ทาง LIQUI MOLY มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว แล้วก็พวกเฟรมพวกหน้ายาวพวกเกียร์ซิ่งก็ใช้ทั้งหมดครับผมแล้วก็ผลงานก็ทางอู่ก็มีมากมายนะครับผมก็คือ เร็วที่สุดในประเทศไทยก็เคยเป็นครับ ก็คือ ด้านน้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY นะครับผมตั้งแต่เลือกใช้มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่โอเคสำหรับผู้บริโภคแล้วกันนะครับผลิตภัณฑ์นะครับที่มาจากเยอรมันนะครับ ประสิทธิภาพจากที่ใช้รถแข่ง กับตัวที่ขายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดแล้วสามารถซื้อตามตลาดได้ทั้งหมดนะครับผมคุณภาพเนี่ยเขาเน้นมากตั้งแต่รถที่ใช้สมรรถภาพสูงใช้กำลังเครื่องสูง รีดกำลังเครื่องได้มากที่สุดกับรถ standard ที่ใช้ปกติโดยทั่วไปรถคอกรถบรรทุกหรืออะไรทุกอย่างนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ด้าน LIQUI MOLY ครับนอกจากน้ำมันเครื่องแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ การบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะ มีเยอะมากครับผมมีตั้งแต่พวกจาระบีมีหมดเลยครับผมรู้สึกโชคดีครับผมที่ทาง LIQUI MOLY เข้ามาดูแลทางอู่ JOB มนตรีครับผม เป้าหมายด้านรถแข่งนะครับผมด้านสถิติเวลาเนี่ยก็คุยกันตรงๆเลยว่า อยากจะเป็นดีเซลครับ ที่วิ่ง 6 ในประเทศไทยครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากอู่ JOB มนตรีดีเซลด้วยครับสนใจที่จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY ทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับผมก็เรียนเชิญได้สนใจตกแต่งเครื่องยนต์สนใจดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผมแฟนเพจก็คือ JOB มนตรีครับผม JOB เว้นวรรค MONTRI JOB มนตรีครับผมสุดท้ายก็อยากจะฝากถึงผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY นะครับผมก็ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับที่มีรถรักษาดูแลรักษารถบำรุงรักษารถหรือใช้รถงานหนักครับผมอยากให้มาใช้น้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY เพราะทางอู่ JOB มนตรีได้พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ดีได้จริงครับและก็ดีจริงครับผม